เรามาอยู่ที่ปราสาทร้าง Western Keep คืออะไรล่ะ Western ตะวันตก Keep ก็คือ ประตูชายแดนตะวันตกมั้ง ในปราสาทนี้จะมีห้องอยู่ห้องเดียวครับ นอกนั้นก็เป็นค้างคาว แล้วก็ อะไรไม่รู้ผุพังไปหมดครับผม ว่าไงครับ พระราชา ฮ่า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  มีคนโง่ เข้ามาในกับดักของฉัน ฉันคือแอสทอส ราชาแห่ง Dark Elf แล้ว ด้วยการรวมพลังของมงกุฎ ที่นายมีและลูกแก้ว ดวงตาลูกแก้ว ซึ่งฉันได้ครอบครองมันนี้ ฉัน จะได้เป็นราชาแห่งเอลฟ์ตัวจริง ไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้าน ไม่ว่าอะไรก็ตาม ฉันจะจัดการมันด้วยพลัง อันเหนือชั้นของฉัน แอสทอสกันหรือ เราก็โจมตีไปก่อน มี buff อะไรบ้าง <laughs> กูต้องมาดูแล้ว อันแรกนะครับ รักษาป้องกันไฟฟ้า กันไฟ กันน้ำแข็ง รักษา โอเค ผมใบ้แม่งก่อนเลยดีกว่า ใบ้แม่งก่อนเลยครับผม เราลองใช้เวทต่างๆดูสิ มีอะไรบ้าง นี่ติดชามันด้วยดีไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ตบทีเดียวร่วงเลย ไม่ได้เซฟด้วยแหละ โอ้ มิส แล้วมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ มันหวดทีเดียวโจรเราร่วงเลยครับผม เมจิกเหรอ ไม่ได้สิ ผมว่าเราต้องใช้ไอเทมแล้วแหละ Phoenix Down มา อันนี้ magic ก็คือ นี่ โอ้ มันตีไม่เข้า ฟินิกดาว โอ้โห เลือดหนึ่ง จะดีเหรอครับ มาก็เลือดหนึ่งอย่างนี้ไม่ดีมั้งครับผม ไอเทม potion ขอ potion ให้ผมหน่อย protect เลยอะ protect ไปเลย มีอะไร buff บ้างครับ Temper นี่ Temper ไปด้วยอะ โอ้400 ตู้มเดียวหายเลย โอ้โห เอานึกว่าจะเก่ง ตกใจหมดปะโถ เอา เราได้รับคิตตันอายมาแล้วของมาโตย่านั่นเองอ๋อ แค่เนี้ย แล้วเราก็กลับไปหามาโตย่าให้เขา ปรุงยาให้ใช่ปะ โอ้โห ตกใจหมด <laughs> นึกว่ามันจะเก่ง มันก็เก่งนะแต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เติมเลือดเลย มันไม่เป็นไรเจอหมาป่า โจรกูตายก่อนเลยเอา <laughs> อย่าตกใจดิแบบตื่นตระหนกทำไมกันโอ้โห มันก็มีของดีเหมือนกันนะแบบ ท่านมาโตย่าฆ่าได้ลูกกระตาท่านมาแล้วเดี๋ยว บัฟแล้วตีคือที่สุดครับสำหรับเกม RPG ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแหละ แต่ก็สำหรับบอสอะนะฮะ สำหรับพวกลูกกระจอกแล้วเอาระเบิดไปกินดีกว่าโกโก้คันเลยพวกมึง เราก็นึกว่ามันจะเก่งแบบโอ้ตกอกตกใจหมดมันบอกมันได้มงกุฎมาแล้วได้ลูกตามาแล้ว แค่นี้เองเลยเอง ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ถกเองมันแค่นี้เองว่าโถตกใจหมด Attack on Titan ไปทีเอาละ พี่หลามพี่โตพี่คาซึยะ <laughs> ไม่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วแล้วรีบรีบเลยเอาขึ้นผิดทาง เรือไม่ต้องจอดเทียบท่าด้วยนะแหม มากันทำไมเยอะแยะวะเอาระเบิดไปกินดิ มันจะมาทำไมเยอะแยะเอาเยอะเอาระเบิดกิน ท่านมาโตย่าไม่ถึงสักที <laughs> ท่านมาโตย่าข้าลูกตาของท่านมาให้แล้ว ท่านมาโตย่าข้าลูกตาของท่านมาให้แล้วโว้ย <laughs> แม่ง ไม่เจอบ่อยจังเว้ย ท่านมาโตย่า ไปดิ เฮ้ยท่านมาโตย่าข้าลูกตาของท่านมาให้แล้วไปเลย เอามานี่เลยมานี่เลย เอาละเอา ไม่ต้องห่วง ฉันไม่รับ ลูกตาของฉันคืนมาโดยเปล่าๆหรอก ฉันให้ของนี่เป็นของตอบแทนเอายาโพชั่นนี้ไป นี่เป็นยาที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ฉันมีอยู่นะ จอห์นโทนิกส์ ในสุดฉันก็ได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่อีกเหรอ ฉันไม่ต้องการนายแล้วจะไปไหนก็ไป นายนี่ก็ ไม่ได้หล่อเท่าที่ฉันคิดไว้นะเนี่ยอ้าว ยังอยู่อีกแล้วไปไหนก็ไปเอ็กมันไม่หล่อเท่าแจ็คสันหวังไปไหนก็ไปอ้าว เฮ้ย พอเห็นหน้ากูไม่หล่อแม่งไล่กูเฉยเลยวะไปดีกว่าขโมยโพชั่นแม่งขวดหนึ่ง ไม่กวาดจะขวางได้เปล่าโหนายไม่ไหวเลย เอาตอนหน้าเดี๋ยวเจอที่ปราสาท เมืองเอลครับผมไปช่วยเอายาไปให้เจ้าชายครับขอบคุณครับที่รับชมครับผม